หลังจากที่เราเปิดได้ของดีมากๆ และกิจกรรมนี้ GM ก็ค่อนข้างที่จะปล่อย rate เหมือนกัน Star Player พาสามวันมั่วเนี่ยหนึ่งหมื่นแบ็คแฮมซาร่าโอ้โห เรียกว่ารวยจัดนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไม่รอช้าครับน้องคนนี้บอกพี่ปิงฝากด้วยได้ไหมครับ ผมอดคำว่ามือทองจากพี่ไม่ไหวแล้วนี่ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ แล้วกิจกรรมนี้เราก็แลกไปเลยครับ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยเติมไปแล้ว หมื่น นั่นเองนะครับ นี่เราก็แลกไปเลย เอาละครับ หมื่น เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญเท่ากับเติม หมื่น บาทนั่นเองนะครับ จุ๊บจุ๊บยืนยันการแลกจะไปเหลือเหรอครับ น้องเขาแบบว่าทำเรอัลมาดริดด้วย เดี๋ยววันนี้พี่เปิดให้ได้แบบปีนี้ละกันวินี้สปอตไลท์ละกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ละกัน ก็จะมี Epic Legend เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็จะมาลุ้นการ์ดสามใบด้านล่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ say hi ด้วยละกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามมาช่องเส้นสนามกันด้วยละกันนะครับ ตอนนี้ของน่าจะเข้าเร็วแล้วมั้งพี่ว่านะน่าจะแบบว่าไม่ต้องรอเป็นชั่วโมงเหมือนเมื่อวานแล้วเนาะ วันนี้ผมปรับ rate นะครับ ตัวอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ โอ้โห มีมีปรับ rate ด้วย มีปรับ rate ด้วยเหรอ ดีครับทีมงานเอลเด้งสวัสดี เขาไม่รู้พี่เขาไม่รู้ว่าพี่เปิดกันหรือเปล่า เพราะเมื่อวานพี่เปิดไปแล้ว ดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแคนสวัสดีครับ ค่อยๆละโอ้โห เนี่ยตั๋วปกติตั๋วนี่คือกดสองร้อยครั้งมันต้องได้ยี่สิบกว่าตั๋วนี้ได้ตั๋วมาสิบกว่าตั๋วเองอะโอ้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่กิจนี้ก็อย่างที่บอกแหละหมื่นหนึ่งก็ได้ประมาณแสนล้านอยู่แล้วแหละเป็นเป็นปกติแหละปรับจริงพี่อ๋อปรับจริงเหรอปกติคือมันยี่สิบบวกบวกอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยค่อนข้างปกติอยู่อะมันต้องแบบยี่สิบบวกบวกมันค่อยปกติ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นคือยากเลย ลดลงครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคิมมิกใช่ครับคิมมิกใช่ครับคิมมิกใช่แล้วครับผมน้องจักรพลนะครับน่าดูดิแล้วอยู่สิบหกใบอะน้อยเกิน ผมเห็นคุณคุ้มแล้วผมรับไม่ได้อุ๊ยโหเกินไปก็จะไม่ให้พี่ได้ของดีเนี่ยแหละน้อง แล้วประเด็นคือทิ้งช่วงออกแบ็คแค่เหมือนเดิมอะโคตรเฟี้ยวเลย กดไลค์ให้แล้วนะครับพี่ขอบคุณมากครับตอนนี้เราได้ตั๋วมาทั้งหมด แปดสิบสาม ใบนะก็ถือว่าเมื่อวานเราได้เยอะกว่านี้นะร้อยกว่าๆเลย อันนี้ได้ แปดสิบสาม ก็เรียกได้ว่าโอ้โหประมาณครึ่งแล้วกันครับประมาณครึ่งครึ่งมา เราลุยไปเลยดีกว่า ปืบอ่าเรารับของรางวัลไปทีละนิดละหน่อย คือเอาง่ายคือการ์ดใบซ้ายเนี่ยสามถึงแปดพี่บอกเลยว่าโอกาสออกของดีคือแบบว่าโอ้โหโคตรจะเยอะเลยนะครับ ออกของดีโคตรจะเยอะ ใครที่ชื่นชอบกันสามารถสนับสนุนได้นะครับ donate ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครจะแบบดูทงดูทีเนี่ยก็ donate ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ปึ๊บนั่นจะมันจะจะไม่ได้พาเองแล้วหกสิบแปดตัวแล้วอะ ถ้าทองแต่จริงการ์ดใบกลางพี่ว่ามันไม่ได้ลุ้นเท่าการ์ดใบซ้ายการ์ดใบซ้ายมันได้ลุ้นดีมากๆเลยอะ อย่าบอกนะสมมติว่าถ้าเราได้แบบว่า ได้แบบว่าวินี้ยี่สิบสองยูบวกแปดเงี้ยก็น่าจะลั่นอยู่เหมือนกันนะครับบวกแปดอะน่าจะลั่นเลยอะ โป๊ะ ดื้อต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 ื้อดื้อดื้อดื้อ เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกครับ say hello ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่รับเข้ามาชมนะฮะ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืม say hi แล้วลองคอมเมนต์ดูนะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่กดติดตามมันจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วย ปึ๊บ โอ้โหยากเลยอะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ ปึ๊บอะไรอีกสามสิบแปดตัวขอให้มันคุ้มแล้วกัน
รูดิเกอร์หรืออลาบาดีครับ
ขอบคุณมากครับลูดิเกอร์ดีกว่าครับอาราบาพี่ว่ามันยังไม่ใช่ meta แบบจ๋าๆกับเล่นไม่ได้ง่ายเลยครับผมจริงๆครับก็แนะนำนะอันโตนิโอลูดิเกอร์เล่นง่ายกว่าครับขอบคุณ donate ครับผมวินนี้ตัวที่สี่มาไหมสมาร์ทมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะไกด์แบงค์อันเก่าตัวนั้นก็มีตัวหนึ่งอีกถ้าตัวที่สี่มาเอ้ยไม่เอาได้ไหมขอเป็นตัวแรกได้ไหมอ่ะฮาแลนด์อ่ะขอฮาแลนด์ได้ไหมล่ะอยากได้อ่ะฮาแลนด์คือถ้าได้ฮาแลนด์มาก็พูดตรงคือได้แอคอะเอาถ้าพูดตรงๆอะเนาะ
Okay.
เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ปืบปืบ ปืบปืบ โอ้ได้เต็มอีกแล้ว เอาจริงการนี้เนี่ยเมื่อวานไอเมื่อวานสมาร์ทเปิดได้อเล็กแม็กอลิสเตอร์นะปียี่สิบสาม Hard Worker โคตรดีตัวเกือบล้านล้านอะโคตรแพง กดไลค์นะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีคนดูนี้เข้ามาใหม่ด้วยเด้อใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้กับช่องเส้นสนามเนี่ยฝากกดไลค์ให้คลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามช่องเส้นสนามด้วยมันใกล้จะครบ สามหมื่นสองพัน sub แล้วนั่นเองนะครับขอแบบว่า แอล เอ็น เฟี้ยวๆแล้วกันเอาล่ะตอนนี้เราน่าจะแลกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจะได้การ์ดหรือได้เงินเท่าไหร่กันบ้างครับผมมีสิบสองใบเหรอตกใบละประมาณพันหนึ่งอะอู้ ตกใบละประมาณ หนึ่งพัน นะครับโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่เงินกันก่อนเลยครับโอ้โหใบละพันนะนั่นน่ะ เรามีอยู่ห้าแสนล้านเนาะ ใบละพันน่ะโดยประมาณน่ะ ขอใครก็ได้ที่เป็นแบบว่าอินเตอร์เป็นแมนซิตี้อย่างเงี้ยโอ้โหพี่บอกเลยว่าเรารวยแน่อินเตอร์แมนซิตี้อ่ะ รวยแน่นอน น่าจะได้ประมาณแสนล้านเนี่ยเนี่ยได้ประมาณแสนล้านพอดีครับแสนล้านพอดีเป๊ะด้วย ไม่ได้เกินนั้นด้วยแหละ พี่ได้ตั๋วเท่าไหร่ล่ะครับ จอพี่ อะไรอ่ะ พี่ได้ตั๋วเท่าไหร่ล่ะครับตั๋วคืออะไรอ่ะตั๋วเมื่อกี้เหรอแปดสิบกว่า กล้องหลังแมนยูใช้วารานครับ โรดี้ลั่นกว่าพี่บอกแปดมันจะมาหรือเปล่าล่ะประเด็นอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปเปิดแบบว่าการ์ดแบบว่าซิกไลดอยก่อนซิกไลดอยอ่ะใบนี้ใบนี้นี่ซิกไลดอยกดไลค์แล้วครับพี่เขามากครับมากสวัสดีซานต้าด้วยครับสวัสดีซานต้ากดไลค์ให้หน่อยครับเขามากครับ เออผู้ใดท่านได้กดไลค์ก็กดให้อายน้ำน้องกดให้อายน้ำน้องเท่านั้นละ ถ้าทองเราก็เป็นถ้าทองสาว ถ้าฮอลแลนด์โอ้โหฮอลแลนด์กองกลางเรียบร้อยครับไรอันกาเวนเบลดอ่ะกาเวนเบลดอ่ะแฟงโอ้โหแฟรงกี้เดจองครับแล้วพี่บอกกันนะว่าแฟรงกี้เดจองปีนี้มีทางด้านของอันนี้ด้วยมีทางด้านของสเวิร์บด้วยสามารถเล่นตรงกลางได้กลางรับได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเออแฟรงกี้เดจองไม่แย่ไม่แย่แมสซี่กับโดหายวันนี้เออวันนี้ไม่มานะ
เออเล่งฮาแลนด์บวกแปดสาธุ
เออขอบคุณมากเออฮาเล่นบวกแปดสิครับอุ้ยขอบคุณ donate ด้วยนะครับหนึ่งแบงค์แดงมาหรือยังครับพี่ยังวันนี้ไม่มายังไม่โผล่ฝากกดให้อายแน่นอน มาใบนี้ เอฟ ซี Ambassador จุกรูจุกรู กลางสดานไหมครับบอท่านได้ไปครับบอท่านได้ไปครับเยอรมันติอังกฤษครับปีกซ้ายโอ้โหฟิลโฟเอ้ยไม่ใช่แจ็คกิลิตครับแจ็คกิลิต โบะครับห้าหมื่นล้านโอ้โหแล้วขยันออกด้วยนะพ่อหนุ่มล้านเมีย พ่อหนุ่มล้านเมียครับมาทันพอดีเกือบบอทันครับผม กดไลค์ให้นะครับเข้ามาขอบคุณมากครับเนี่ยใครเข้ามาปุ๊บกดไลค์นี่คือแบบโอ้โหน่ารักน่ารักโดยแบบว่าไม่ต้องให้บอกอะไรอย่างเงี้ยดีไปสิบใบครับใบนี้เขาเรียกว่าเป็นการเหลือการเหลือเนี่ยสมาร์ทได้จากการนี้แหละ โบะยี่สิบสามอาร์ตวอเกอร์ครับ ปึ๊บสเปนกลางโอ้โหสเปนกลางรับมาอีกแล้วเนี่ยตัวเมื่อวานอีกแล้วเนี่ย เรียบร้อยโรเมอัว กลางเรียกว่าเป็นกลางรับของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับแต่ว่าก็เรียกได้ว่าแต่ก่อนเขาอยู่เซาท์แฮมป์ตันมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีโอกาสสักเท่าไหร่อะเนาะพี่ว่าเปิดใบนี้ก่อนเอาจริงใบนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่าว่ามันออกยากมากอะเอาพูดจริงนะ แอล เอ็น นี่คือแบบโอ้โหถ้าพี่พูดกันตามตรงเลยคือออกยากมากๆอะเนาะ เออ วันนี้มี challenge ไหมครับรอบดึกไม่รู้เหมือนกันครับโอ้แต่ challenge รอบบ่ายนี่คือแบบว่าสุดจัดเลยนะ challenge รอบบ่ายอะ ธาตุทองใบนี้ไม่ walk out นะนี่ตาม step อะ ปืบ โอ้โหแล้วเป็น แอล โอ แอล ครับเป็นสเปนครับแบ็กซ้ายสเปนครับเลเกลอนเหรอ เลเกลอนบอกแปดเหรอเลอันเจลิโอดิครับนี่มันเลเกลอนอะไรล่ะครับอังเจลิโอดิครับนี่อันเรียกว่าเป็นอดีตแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสำหรับทางด้านของอังเจลิโอนะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ฮอยลุนเอ้ยฮอยลุนไม่เอาดิครับฮอยลุนไม่เอาดิครับมันไม่มีอะดิเอาน้องๆพิมพ์ว่ากดไลค์ช่วยหน่อยไม่มีคนกดจริงๆหรอคนดูตั้งร้อยเกือบสองร้อยแล้วเนี่ยคนดูกดไลค์แค่หกสิบเจ็ดคนเองอะมันจะไม่ถึงร้อยจริงๆหรอมันจะไม่ถึงร้อยไลค์จริงๆหรอพี่ถามจริง แอล เอ็น นะใบนี้อะ แอล เอ็น ปึ๊บโอ้โหสปอตไลท์ครับ เป็นแค่สปอตไลท์เท่านั้นเลย โอ้โหมาริโอกอเซ่ครับ เรียกว่าเป็นอดีตตัวตึงอะ
ใครยืนคู่วารานดีครับ
ขอบคุณมากครับถ้าสำหรับแผนนี้ใครคู่วารานแนะนำสองตัวคือเปาโลมอรินี่กับทาน่าของเวอร์กิลฟันไดครับผมที่เล่นดีมากแนะนำสองตัวนี้เลยครับสองตัวนี้นะแต่ถ้าอยากได้ความเร็วก็ค่อยเสิร์ฟอันโตนิโอโรดิเกอร์ยัดเข้าไปละกันนะครับขอบคุณ donate ครับขอบคุณมากครับ โบโอ้โห แอล โอ แอล อีกแล้วมาบ่อย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
อุ้ยไอ้ดัง ไอ้ดังอุ้ยขอบคุณหนึ่งแบงค์แดงด้วยไอ้ดังอู้หู ไปเจอกันนานไอ้ดังขอบคุณมากหนึ่งแบงค์แดงน้องชายพี่โอ้โหไปไหนมาเนี่ยเดี๋ยวต้องแดนซะหน่อยแล้วต้องแดนซะหน่อยแล้ว เอฟ เอ ครับโอ้โห โอ้โหประตูนี่ใครเนี่ยฮาฮาเดสกี้เหรอ ฮาเดสกี้ประตูเลเวอร์คูเซ่นด้วยโอ้โห การ์ดพี่ได้น้องการ์ดพี่ได้น้องการ์ดพี่ได้น้องโอ้เรียบร้อยบ่ได้หยัง
คิดถึงผมตอนกดเปิดแล้วจะรวยล้นฟ้า
คิดถึงผมตอนเปิดแล้วจะรวยล้นฟ้าโอ้โห สักแขนแขนซ้ายสักองค์ทรงนาอะไรอ่ะมุกอะไร มุกอะไรเนี่ยเล่นมุกอะไร คุณมาแบบเล่นมุกนะโจนี่นี่นี่การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ทำให้คนแบบว่าร่ำรวยมาเยอะแล้วเดี๋ยวหนึ่งร้อยไลค์แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอร้องยี่สิบสองยูวันนี้ โบะเงี้ย ยี่สิบสองยูขอเล่นก่อน โบะอุ้ยอุ้ย L L เหรอวะโอ้โห L O L อืมเตลีเยนึกว่ายี่สิบสองยูเมื่อกี้ ยี่สิบสองยูมันจะเป็นแบบว่า ยู ซี แอล อย่างเงี้ยเนาะ ยู ซี แอล อย่างเงี้ยเนาะ โด โดเหยิน บี ที บี หรือแคปดีครับ บี ที บี ครับสวัสดีสวัสดี ขาแว่นกดดูไว้แมวแมว หลังอังกฤษใครดีครับ หลังอังกฤษก็เป็นบองชู เพราะฉะนั้น defender โอเค ไปดิครับใบนี้สามถึงแปดอ่ะสามถึงแปดอ่ะมาอ้าวยี่สิบสองยูช้าอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยนานเกินนานเกินโอ้โห เอฟ เอ เอฟ เอ ยูเครนปีกซ้าย โอโนเปียนก้าเปียนก้าครับโคโนเปียนก้า ยูเครนโหถ้ายูเครนมาเป็นแบบว่า พี แอล เอ็น นะ ยูเครน แอล เอ็น นะรู้เรื่องครับโคโนเปียนก้าครับเอาแล้ว ตอนนี้ เอฟ เอ มาแล้ว แอล โอ แอล มาแล้ว มาริดแอมไป มาริดแอมว่ะพี่ว่าใบเนี้ยน้องๆพิมพ์คำว่า The Boy พี่หน่อยขอคำว่า The Boy ให้หน่อย The Boy ยี่สิบสอง ยู เนี่ยยี่สิบสอง ยู บวกแปดเนี่ยถ้าได้ก็คือได้หล่อเลย The Boy อ่ะ แปดมันก็มันก็มาดีอยู่แต่มันก็อยากได้ดีกว่านี้หรือเปล่าล่ะมันก็อยากได้ดีกว่านี้หรือเปล่าขอให้มันได้ของดีแล้วกันใบนี้ ฮู้ yes ยี่สิบสอง ยู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิบโอ้โห แอล แอล โอ้โห แอล แอล อ่ะ โอ้เตลิโอ้โหเตลิเยอีกแล้ว เตลิเยอีกแล้วเดอะบอยบอกโอ้โหเดอะบอยบอกสามจะรั่วให้ โอ้โหหนักเลยนั่นน่ะหนักเลย แอล โอ แอล หนักเลย มันช่างยากเย็นว่ะ พี่ว่ามันช่างยากเย็นแล้วว่ะถ้าทองไปแล้วถ้ายี่สิบสองยู โป๊ะโอ้โห L อ่ะ มันเลยมีแต่ L L จังเลยวะใบนี้เอ้า มันเลยมีแต่ L L จังเลยวะเนี่ยโอ้ L O L เลยโอ้โหแล้วมาเยอะซะด้วย L L เนี่ยยิงไกลที่ไม่ได้ปั่นก็กดยิงธรรมดาตะแรงขึ้นนิดนึงนี่แหละครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมปรับเรทเพิ่มแป๊บนะพี่เออเอาปรับเสร็จแล้วบอกด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย L L มันมาบ่อยจังวะ L L มาบ่อยเกินไปอ่ะเอาพูดตรงมาบ่อยเกินไปอ่ะการ์ดใบนี้การันตี walk out นะเว้ยใบเนี้ย หกถึงแปด หก เจ็ด แปดรูเบนดีอาร์ยี่สิบสองยูอาคาจียี่สิบสองยูบอกแปดไปถ้าทอง ค่าทองซาวเพื่อนเพื่อนเออ L L โอ้โห L L มาอีกแล้วโปรตุเกสแบ็คขวาจาวกันเซโล่ดิกันเซโล่ดิ บวกโอ้ย กันเซโล่ว่ะ โอ้โห ทำไมมันมีแต่ L L จังวะถามจริง ดีครับ
บวกแปดมีตัวไหนขายนอกได้บ้างพี่ชายเปิดได้เชียร์เรอร์มา
ขอบคุณมากครับ อุ้ยถ้าบวกแปด อี บี เอส บวกแปดก็คงเป็นตอเลส ตอเลส อองลี กุลิต น่าจะประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็น่าจะขายไม่ได้ แต่พวกนี้มันก็มีปล่อยฟรีเรื่อยบางคนร้อนเอ็มด้วยอ่ะ ไอโอ๊ตประเด็นอ่ะ มันมันแล้วแต่ตัว ถ้าหลักๆก็มีกุลิตอ่ะ อี บี เอส ขายได้น่าจะเกือบหมื่นอยู่มั้ง กุลิตนะนะ ตัวเดียวที่ยังไม่มีคือฮาแลนด์ว่ะ เวลาโควิดตรงนี้อะไรมาหมดแล้วอ่ะ
บ้าแม็กบวกแปดยังเล่นได้ไหมครับ
ขอบคุณมากครับ ถ้าไม่ได้เล่นกับ full team เล่นไม่ได้เลยครับโจ๊ก เล่นไม่ได้เลย ถ้า full team มาเล่นได้อยู่ แต่ถ้าไม่ full ไม่ได้เลยครับ โอ้วีนี้วีนี้ก็เพิ่งออกไปวีนี้สมาร์ทเพิ่งออกไปด้วย คือเอาง่ายๆคือไอปีเนี้ยมันเหลือแค่ฮาแลนด์ตัวเดียวนะ ที่เหลือนี่ออกหมดแล้วนะเนี่ยเนี่ยที่เหลือนี่คือมีแบบคนเปิดได้หมดแล้ว เนี่ยเหลือฮาแลนด์ตัวเดียวเลยอะ ต้องนอร์เวย์ว่ะ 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 นอร์เวย์ว่ะ นอร์เวย์ว่ะ บราซิลปุ๊บโอ้โหอาร์เจนตินา โอ้โหอาร์เจนตินากองหลัง โอ้โห โรเมโรเลย โรเมโร โอ้โห แต่มันก็ไม่ได้ถามว่ามันแย่ มันก็ไม่ได้แย่แหละเอาสี่แสนล้าน แต่ก็แบบ มันก็ไม่สุดอ่ะ มันน่าจะร้อยยี่สิบเนาะพลังอ่ะ เสียดายว่ะ โรเมโร เดี๋ยวเราไปรวมซะหน่อยดิ เงินได้แสนหนึ่งนะครับ แสนกับอันนี้เจ็ดแปดแสนให้มาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน เอ้าไม่แย่นะ เอ้ย ถ้าแบบนับจริงๆ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเติมหนึ่งหมื่นมันไม่แย่นะ ปกติ หนึ่งหมื่นเนี่ย ปกติถ้าได้กันก็ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนใช่ไหมอันนี้หมื่นหนึ่งได้ล้านกว่า เอ้ยมันไม่แย่นะ ไม่แย่นะเนี่ย
สู้ถึงจะชนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับพระเจ้าขอบต้องทุนธนาครับผมเอาเดี๋ยวทาแป้งให้ก่อนครับเก้าสิบเก้า donate เอา ต้อง อืมขอบคุณมากครับเก้าสิบเก้า donate ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเอาจริงไม่แย่นะ
ก็ยังดีครับตอนกลาง
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับ แล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะ อย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ